กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Ford Ranger เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Ford Ranger นะคะ เป็นยาง BF รุ่น All Terrain KO2 นะคะ ไซส์ สองหกห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้านนะคะ ทางร้านมีบริการหลังการขายให้ไม่ว่าจะเป็นสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดนะคะสำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ หรือว่าจะแวะมาที่ร้านก็ได้ค่ะ ร้านตั้งอยู่ถนนราชพฤกษ์ก่อนถึงวงเวียนพระรามห้า เดี๋ยวทางร้านจะแปะแผนที่ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ค่ะสำหรับ Ford Ranger ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง BF นะคะ รุ่น KO2 ไซส์ สองหกห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะคะ เป็นยางเหมาะกับลูกค้าสายออฟโรดโดยตรงนะคะ ยาง BF นะคะ ทางร้านก็ขอแนะนำเลยสำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้า Ford Ranger มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ